อยากมีผัว พอไหม
วายพูดอะไรออกไปเนี่ย ติ๊กบิ๊กบราเธอร์พูดตะโกนดังขนาดนี้ แฟนคลับเอาใจช่วยเต็มที่ เดินหน้าทำงานปลดหนี้นอกระบบได้แล้วนะครับสำหรับติ๊กบิ๊กบราเธอร์นะครับอย่างที่ทราบนะครับตอนนี้เธอก็ได้หย่าร้างกับอดีตสามีหนุ่มศรรามไปที่เรียบร้อย ตั้งแต่ต้นปี หกสาม นะครับในขณะที่ลูกสาวน้องวีจิก็อยู่ในความดูแลของอดีตสามีนะครับและล่าสุดนะครับเธอได้โพสต์คลิปขำๆนะครับลิปซิงค์เสียงตะโกนว่าอยากมีผัวนะครับพร้อมแคปชั่นว่า วายพูดอะไรออกไปเนี่ย วงเล็บคลิปง้อผัวนะครับท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจนะครับหากเดินหน้าง้ออดีตสามีอยู่ก็ขอให้สมหวังนะครับ
อยากมีผัว พอไหม
จากนั้นชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์มากมายนะเป็นการให้กำลังใจแม่ติ๊กนั่นเองนะคอมเมนต์นี้เขาบอกว่าไม่เคยนอกใจผัวจะกลัวทำไมเดินหน้าเลยนะแม่คอมเมนต์ถัดมาเนี่ยบอกว่าเอาใจช่วยค่ะเดี๋ยวป้าป๋าวีจิก็คงหายงอนละค่ะเพื่อลูกและคอมเมนต์ถัดมาเนี่ยก็บอกว่าเกิดเป็นไก่ต้องชนเกิดเป็นคนต้องง้อผัวดีๆเนอะแล้วคอมเมนต์สุดท้ายเนี่ยก็ส่งรูปหัวใจนะเป็นการให้กำลังใจกับติ๊กนะเพื่อวันหนึ่งจะได้กลับมาคืนดีสร้างครอบครัวกันอีกครั้งนะครับและนี่คือความคิดเห็นของชาวเน็ตนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง